การที่เราจะมีบริษัทขึ้นมาบริษัทหนึ่งหรือว่าจะมีองค์กรองค์กรหนึ่งสิ่งสำคัญในการขับเคลื่อนให้ธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จได้ก็คือเรื่องของคน เราต้องมีพนักงานอยู่ในองค์กร เราจะต้องมีคนในการมาทำงานให้เราในทุกๆ บริษัทอะค่ะเขาถึงต้องมี HR ในการที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้ เพื่อให้สามารถเกิดผลงานออกมาได้ การที่มี HR ค่ะเขาก็จะสามารถมองเห็นภาพที่มันเป็นงาน HR แล้วก็สามารถ create อะไรต่างๆ ออกมาได้ตอบโจทย์มากขึ้น ลองนึกภาพนะคะ ถ้าสมมติบริษัทนั้นนะคะไม่มี HR มันก็อาจจะเป็นการดูแลโดยผู้บริหารหรือว่าทางหัวหน้างานโดยตรง ซึ่งเวลาที่จะสื่อสารข้อมูลอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องเป็นการสื่อสารโดยตรง เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีการกระทบกระทั่ง หรือว่าถ้าบริษัทไหนที่มี HR เนี่ย HR ก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ ในการเป็นสื่อกลางระหว่างผู้บริหารหรือว่าบริษัทแล้วก็พนักงานนะคะ สวัสดีค่ะ พี่พลอยนะคะ มรกต กันทวงศ์ค่ะ เป็นศิษย์เก่าคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล สาขาวิชาภาษาไทย รุ่นที่ ห้า นะคะ ดีใจที่ได้พบกับน้องๆในวันนี้นะคะ ปัจจุบันนะคะ พี่ก็ทำงานที่บริษัท Bitkub Capital Group Holding จำกัดนะคะ เป็น People Strategy Manager ค่ะ คือต้องบอกว่าสายงาน HR ค่ะ มันมีหลาย ๆ หลาย ๆ บทบาทหน้าที่มาก ไม่ใช่ทุกคนเป็น HR แล้วจะทำในเรื่องเดียวกันทั้งหมด ก็จะมีทั้งส่วนที่ดูเรื่องของเวลาเข้าออกงาน เงินเดือน สวัสดิการต่าง ๆ หรือว่าการดูแลความเป็นอยู่พนักงาน แล้วก็จะเป็นส่วนที่ดูแลในเรื่องของ HRD ก็คือเป็นเหมือนการพัฒนาทรัพยากรบุคคล จะโฟกัสในเรื่องของการจัด training ฝึกอบรม การวางแผน การพัฒนาพนักงาน การจัดกิจกรรมให้กับพนักงานต่างๆ หรือว่าเป็นเหมือนแบบ HR Business Partner HR เนี่ยนอกจากการทำงานที่มันเป็นงานปกติ เราจะต้องเป็น HR ที่สามารถเป็นคู่คิดให้กับธุรกิจได้ด้วย อย่างเช่นว่าบริษัทของเราอะค่ะกำลังจะมีธุรกิจเปิดใหม่ เรา HR Business เนี่ยแหละจะมีหน้าที่ในการคอย support หรือว่าคอยแนะนำในส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับคน เกี่ยวข้องกับพนักงาน อันนี้เท่าที่เล่าคร่าวๆเนี่ยก็น่าจะเห็นภาพแล้วว่าโหมันคือการที่แบบเราต้องใช้ skill หลายอย่างมากในการทำงานกับคนนะคะ เพราะว่าคนทุกคนแบบมาจากหลากหลายที่มามาก แล้วพอมาอยู่รวมกันทำงานร่วมกันนะคะ เราไม่สามารถใช้กฎระเบียบหรือว่าใช้สิ่งสิ่งเดียวกับคนทุกคนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือภาพรวมของงาน HR คือทุกคนจะรู้จักแหละว่า HR ก็คือเหมือนเป็นฝ่ายบุคคล แต่ทีเนี้ยหลังๆ โดยเฉพาะบริษัทที่เป็นแนว Tech Startup เขาจะเริ่มเรียกทีม HR ว่าเป็นทีม People เพราะว่าเขามองคนเป็น People ก็คือมองคนเป็นคนมากกว่าที่จะมองคนเป็น Human Resource หรือว่ามองคนเป็นทรัพยากรมนุษย์คำถามก็คือทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับเรื่องของคนมากขึ้น เพราะว่าในทุกๆ บริษัทกว่าเราจะได้พนักงานเข้ามาคนหนึ่งในบริษัทอย่างเงี้ยค่ะ มันผ่านกระบวนการหลายอย่างมาก และเมื่อเราได้คนที่ใช่เข้ามาในองค์กรแล้ว โดยเฉพาะคนที่เขาเป็นทั้งคนเก่ง แล้วก็มี core value หรือว่าค่านิยมที่ตรงกับของบริษัท เราก็อยากจะต้องการรักษาคนเหล่านั้นเอาไว้ เพราะฉะนั้นหน้าที่สำคัญก็คือทีม HR เนี่ยแหละที่จะต้องเข้าไปดูแลพนักงาน แล้วก็ทำให้เขารู้สึก happy หรือว่ารู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่เขามาทำงานนะคะ การทำงานมันไม่ใช่ภาระเหมือนมาค้นหาความสนุกไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าถามว่าความแตกต่างของงาน HR กับงาน People มันต่างกันไหม มันก็มีความต่างกันเหมือนกัน ก็คือทีม People เนี่ยจะต้องเข้าถึงพนักงานมากขึ้น ทั้งในเรื่องของความเป็นอยู่ สุขภาพจิต สุขภาพกาย เหมือนคอยให้กำลังใจให้คำปรึกษากับพนักงานได้ เวลาที่พนักงานมีปัญหา ก็คือนึกถึงทางทีม People แล้ว People Strategy คืออะไร ก็คือทีม People Strategy จะเป็นทีมที่เหมือนคอยวางแผนกลยุทธ์ให้กับการดูแลพนักงาน ทำยังไงให้คนอยากมาร่วมงานกับบริษัทของเรา จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายที่เขา off board ไปหรือว่าออกจากบริษัทเราไป จนกระทั่งเขามีความรู้สึกอยากกลับมาทำงานที่บริษัท เราจะวางแผนยังไงใน loop ที่ให้มันครบวงจรทั้งหมด เพราะฉะนั้นทีมนี้จะเป็นทีมที่จะต้องคอยไปทำงานร่วมกับทีมทั้งหมดเลย หรือว่าต้องไปวางแผนร่วมกันกับทีมที่เกี่ยวข้องในการที่จะดูว่าตำแหน่งไหนเนี่ยมันไม่สามารถขาดไปได้เลย อันนี้มันคือการที่เราต้องใช้ความคิดแล้วก็ใช้ทักษะในการพูดคุยเพื่อให้เขาอยากทำงานในโปรเจกต์เดียวกับเรามากกว่าค่ะ ถ้าพูดถึงว่าทักษะอะไรที่จำเป็นสำหรับการทำงานด้าน HR นะคะ หรือว่า People Team อันดับแรกเลยคือเรื่องของการสื่อสารค่ะ แน่นอนว่าเราต้องมีการพูดคุยกับพนักงาน หรือว่ามีการพูดคุยกับคนในองค์กร สิ่งสำคัญก็คือเราจะสื่อสารยังไงให้มันตรงประเด็น แล้วก็ไม่ทำร้ายความรู้สึกพนักงาน หรือว่าทำร้ายความรู้สึกคนอื่น แม้ว่าเรื่องนั้นมันจะเป็นเรื่องที่รุนแรงก็ตาม วิธีการก็คือเราจะสื่อสารออกมาแบบนั้นได้ยังไง ก็คือเราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราอะค่ะ วิธีง่าย ๆ เลยคือน้องๆ ลองนึกภาพว่าถ้าเราเป็นคนที่ฟังสิ่งนี้เราจะรู้สึกยังไง แค่นั้นเลยค่ะ แล้วสิ่งสำคัญก็คือเราต้องรับฟัง คือบางครั้งเราไม่ต้องพูดก็ได้ค่ะ ในเรื่องของการสื่อสารเราอย่าคิดแค่ว่าเราต้องพูดอย่างเดียว การสื่อสารสำคัญก็คือเราต้องฟังด้วย เพื่อที่เราจะสามารถรับสารเหล่านั้นอะแล้วเอาไปส่งต่อได้อย่างถูกต้องอสิ่งสำคัญคือเราต้องตั้งใจฟัง ข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์คน คนมีความหลากหลายมาก มีความแตกต่างกันมาก เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถใช้สิ่งเดียวกันกับคนทุกคนได้ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นว่า เราต้องการจะดูแลทีมที่เป็นทีมการเงิน เขาอาจจะมีบุคลิก หรือว่า character ที่แตกต่างกับอีกทีมหนึ่ง เราไปดูทีม ไอ ที ทีม ไอ ที ก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยค่ะ เราต้องวิเคราะห์ให้ได้ก่อนว่าในทีมเหล่านี้เขาชอบแบบไหนไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันเขาเป็นแบบไหน เราจะได้สามารถจัดกิจกรรมหรือว่าทำโปรเจกต์ทำโครงการต่างๆ ออกมาได้ตอบโจทย์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกเรื่องนึงเราต้องรู้จักการแก้ไขปัญหาค่ะ โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า บางทีอะค่ะ เราอาจจะมีการวางแผนไว้แบบหนึ่ง step หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะทำยังไง แต่พอเอาเข้าจริงอะค่ะ มันอาจจะมีปัจจัยอะไรก็ไม่รู้หลาย ๆ อย่าง ที่มาทำให้เราไม่สามารถ ทำตามแผนที่เราวางไว้ได้ เราก็ต้องรู้จักที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าตรงนั้น ปรับวิธีการหรือว่าลำดับขั้นตอนที่เราเรียงไว้อะใหม่ยังไง เพื่อให้งานนั้นมันสำเร็จได้อะไรเงี้ยค่ะ โดยที่แบบไม่เสียเวลาใครเลย แล้วก็ไม่เสียทรัพยากรไปโดยแบบใช่เหตุอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องของความจริงใจในทุกๆ ครั้งอะค่ะที่เราเป็น HR พี่อยากให้เรายึดข้อนี้เป็นหลักเลยว่า เราต้องจริงใจกับพนักงานและจริงใจกับบริษัท ไม่มีทางที่เราจะสามารถตอบโจทย์ทุกคนได้ในทุกๆ สิ่งที่พนักงานต้องการ เราก็ต้องสื่อสารกับเขาด้วยความจริงใจด้วยเหตุและผลว่าทำไมมันถึงไม่ได้แบบนั้น ถ้าเขาต้องการได้แบบนั้น พอจะมีหนทางไหมที่จะทำให้เขาสามารถไปตรงนั้นได้แล้วหน้าที่ตรงนี้มันเป็นของใครก็ต้องเป็น HR เนี่ยแหละที่จะเข้ามาแบบช่วย solve ปัญหาตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ถ้าเราสังเกตเนี่ยตั้งแต่หลังโควิดเป็นต้นมา มันมีการที่พนักงานเริ่มย้ายงาน วิธีการทำงานรูปแบบที่มันเปลี่ยนแปลงไปที่ Bitkub เองอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ปรับมาเป็นไฮบริดก็คือเข้าบริษัทแค่ week ละ หนึ่ง วันนะคะ มันคือเป็นการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปในฐานะที่เราเป็น HR ค่ะ เราจะต้องพยายามรู้ให้ทันเทรนด์ของการดูแลคน หรือว่าเทรนด์ใหม่ๆที่เกี่ยวกับงาน HR อะไรเงี้ยค่ะ วิธีการเราอาจจะไปกด follow เพจที่เกี่ยวข้องกับงาน HR ต่างๆ เพื่อที่เราจะสามารถรู้เทรนด์ในการดูแลพนักงานตรงนี้ได้เร็ว แล้วเราก็สามารถนำเทรนด์ตรงนั้นนะคะมาปรับใช้กับองค์กรเราได้ แล้วเราก็จะเป็น HR ที่ไม่ได้ทำงานแบบทำงานไปวันๆ เราจะเป็น HR ที่เป็นผู้นำอะค่ะในการดูแลคนเนาะแต่ถ้าถามว่าอะไรที่พี่ยังต้องปรับปรุงต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ตั้งแต่วันแรกก็คือเรื่องของภาษาค่ะ ด้วยความที่จบเอกภาษาไทยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเลยเป็นเวลาถึง สี่ ปีเต็ม แล้วเราก็รู้สึกว่าจะหนีมาตลอด แต่ว่าบริษัทเดิมหรือว่าบริษัทที่ Bitkub เนี่ยค่ะ เราใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก เราก็ได้พัฒนาตรงนั้นมามากขึ้น สิ่งสำคัญก็คือต้องสู้กับมัน <laughs> ต้องพยายามแบบจนมีอยู่วันหนึ่งที่พี่หัวหน้าท่านหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็พูดว่าไม่เป็นไรพูดไปเหอะ หลังจากนั้นมาเราก็เลยแบบโอเคกล้าที่จะพูดมากขึ้น ไม่เป็นไรผิดก็ช่างมันก็แก้ไขไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกปัญหาหนึ่งนะคะก็คือบางทีอะค่ะเราเข้าไปอยู่ในธุรกิจใหม่ๆ แล้วเรายังไม่เข้าใจในธุรกิจนั้นๆ หรือบางอย่างมันเป็นเรื่องเฉพาะทาง อย่างเช่น ทุกวันนี้ที่พี่ทำที่ Bitkub มันก็จะเป็นธุรกิจด้านคริปโตเคอเรนซีบล็อกเชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกเราก็แบบไม่มีความเข้าใจในเรื่องนี้เลย วิธีการแก้ปัญหาก็คือเราต้องพยายามศึกษา มันก็มีแหล่งข้อมูลที่ให้เราได้ศึกษาเยอะแยะไปหมด หรือแม้กระทั่งของบริษัทเองเนี้ยค่ะเขาก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น Bitkub Academy ให้ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจด้านนี้โดยตรงอ่ะน้องๆอาจจะสงสัยว่าก็ถ้าเราเข้าไปเป็น HR หรือว่าไปเป็น People Team เราก็ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องพวกนี้ก็ได้ไหม แต่จริงๆแล้วมันสำคัญการที่เราได้รู้ว่าธุรกิจเราทำอะไรอยู่ เราก็จะสามารถหาคนที่เหมาะกับธุรกิจนั้นๆได้ เราจะเข้าใจว่าพนักงานของเราที่อยู่ในธุรกิจประเภทนี้มีลักษณะเฉพาะแบบไหน หรือว่าเขาชอบไม่ชอบอะไร เขามีความฝันหรือว่ามี mindset แบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะสามารถศึกษาคนได้มากขึ้นค่ะ กฎของ HR เนอะหรือว่าทุกๆที่นะคะก็คือห้ามบอกเงินเดือนกัน <laughs> ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะพูดเป็นภาพรวมแล้วกันนะคะว่าถ้าเป็นสาย HR เนี่ยค่ะขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ในสายธุรกิจแบบไหนด้วย ถ้าเป็นสายโรงงานก็อาจจะ rate หนึ่งเนาะหรือว่าถ้าเป็นสายอย่าง เอฟ เอ็ม ซี จี ธุรกิจเกี่ยวกับอาหารอะไรเงี้ยค่ะที่เขาเปิดมานานแล้ว ก็อาจจะเป็นอีก rate หนึ่งถ้าเป็นสาย tech ส่วนใหญ่สาย tech อ่ะจะค่อนข้างได้เงินเดือน rate ที่สูงเพราะว่าเขาต้องการซื้อตัวคนเก่งๆเนาะแล้วก็ค่อนข้างมีความเฉพาะทาง เพราะฉะนั้นเขาก็จะยอมที่จะจ่ายด้วย rate ที่สูงกว่าปกติ แล้วนอกเหนือจากสายงานแล้วอะค่ะ มันก็ยังมีเรื่องของระดับตำแหน่งด้วย รวมถึงเรื่องของทักษะเฉพาะเกี่ยวกับสายงานธุรกิจนั้นๆ ตรงนี้ก็ทำให้เราสามารถเพิ่มศักยภาพของตัวเองได้ด้วยนะคะ เหมือนแบบเป็นแคนดิเดตที่น่าสนใจอะค่ะ แล้วก็ถ้าเราสั่งสมประสบการณ์ได้มากพอ นอกจากการพัฒนาในสายงาน พี่ยังมองว่ามันยังมีอาชีพอื่นอีกที่เราจะได้รับอิสระในการทำงานมากขึ้น อย่างเช่น อาชีพด้านของการเป็นเทรนเนอร์ วิทยากรในการให้ความรู้เกี่ยวกับงานด้าน HR หรือว่าให้ความรู้เกี่ยวกับทักษะที่เราเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ แล้วก็อีกสายงานหนึ่งก็คือเป็นเหมือน HR Consultant นะคะ หรือว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรต่างๆ ในงานด้าน HR สำหรับน้องๆที่สนใจในสายงานด้าน HR หรือว่า People Team นะคะ เราอาจจะเริ่มจากเราศึกษาก่อนว่างาน HR มันมีสายงานไหนบ้าง และเราสนใจงาน HR ในด้านไหน เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำความรู้แล้วก็เตรียมตัวให้เรามีความรู้ในเรื่องของทักษะนั้นๆได้ก่อน ถ้าสมมติน้องๆ อยากจะไปในสายงานของ HR Operation ในการดูแลพนักงานอย่างเงี้ย สิ่งสำคัญก็คือน้องๆ จะต้องรู้ในเรื่องของกฎหมายแรงงาน หรือว่ามาศึกษาไปดูเคสคำตัดสินในศาลอะไรเงี้ยค่ะที่เกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ยเหมือนเป็นการเตรียมตัวไว้ก่อนได้นะคะ หรือน้องๆ อาจจะเคยได้ยินคำที่ว่าต้องการคนมีประสบการณ์ แต่ถ้าเธอไม่ให้ประสบการณ์ฉันแล้วฉันจะเอาประสบการณ์จากที่ไหนอ่ามันก็เป็นมุกตลกที่เล่นกันเลย แต่ว่าถ้าน้องๆอ่ะไม่เคยทำงานมาก่อน คือเพิ่งจบใหม่เลยอะค่ะ จะเอาประสบการณ์จากตรงไหนคำถามตรงนี้ค่ะมันง่ายมากเลย คือน้องๆก็แค่หาประสบการณ์จากในรั้วมหาวิทยาลัยอะค่ะ ในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันมีกิจกรรม หรือว่ามีชมรม มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างมากที่เราสามารถฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่น การคิดการลงมือทำ การลองทำอะไรใหม่ ๆ มีประสบการณ์ทั้งการแบบ fail แล้วก็ประสบการณ์ทั้งแบบประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถโตขึ้น แล้วก็นำทักษะเหล่านี้แหละมาใช้ในการทำงานได้ นอกเหนือจากนั้นพี่มองว่าอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือเรื่องของภาษาอังกฤษ แล้วก็เรื่องของความรู้ด้านเทคโนโลยีในปัจจุบันสองสิ่งนี้มันจะทำให้น้องๆอ่ะสามารถเปิดโอกาสในการหางานที่ไหนก็ได้ได้มากขึ้น เราจะกล้าที่จะแบบโอเคลองดูสักตั้งอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยไปสู้กันในนั้นเอา ค่ะ ก็อยากจะฝาก trick เล็กๆสำหรับใครที่กำลังอยากจะเปลี่ยนงานหรือว่าหางานใหม่ สิ่งสำคัญก็คือพี่ว่าถ้าเราเข้าไปสู่ขั้นตอนของการสัมภาษณ์แล้วอะค่ะ นั่นหมายความว่าน้องๆมีโอกาสมากขึ้นและพี่อยากแนะนำแบบง่ายๆเลยค่ะ เวลาที่เราไปสัมภาษณ์งานที่ไหนก็ตามพยายามเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด เพราะว่ามันจะได้แฟร์กับทั้งบริษัท แล้วก็แฟร์กับตัวเราเอง สุดท้ายแล้วอะค่ะ ถ้ามันไม่ใช่ตัวตนของเราอะเราเข้าไปแล้วอะค่ะ มันอาจจะไม่ถูกกับวัฒนธรรมองค์กร พอมันไม่ถูกกับวัฒนธรรมองค์กรแล้วอะจะรู้สึกอึดอัดจังเลยในแต่ละวันกว่าจะผ่านไปในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราฝืนตัวเองเข้าไปอะค่ะ สุดท้ายมันก็ไม่ work กับทั้งบริษัท แล้วก็กับทั้งตัวน้องๆเอง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเรื่องของความจริงใจ เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ เราเป็นตัวตนแบบไหน เราชอบวัฒนธรรมองค์กรแบบไหน แล้วก็มองหาที่แบบนั้นค่ะ ไม่ยากบริษัทมีเยอะมากเนาะเราอาจจะคิดว่าแบบ เอ้ย เราจบใหม่เพื่อนๆได้งานกันหมดแล้ว แล้วเราเร่งตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าไปทำแบบนั้น เราพยายามหาโอกาสหาช่องทางแบบไหนที่เข้าไปแล้วมันจะทำให้เราเติบโตได้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ฝากถึงน้องๆทุกคนเลยไม่จำเป็นต้องสายงาน HR อย่างเดียวนะคะ